ความสะดวกสบาย มันทำให้เรา เผลอเลอ ความลำบาก มันทำให้เราสร้างสติ สมัยก่อนอาตมาไปถ้ำพระภูวัว พระจะต้องพาเณรไปเที่ยวป่า พระพาเณรไปเที่ยวป่าไปหาเก็บเห็ดเก็บอะไรก็ยอดไม้ยอดไม้อะไร พอตอนหลังมา ตั้งแต่หลวงตาบัวเข้าไปสนับสนุน ไม่ไปกันเลย พระก็ไม่ออกไปธุดงค์กลางคืน กลางคืนก็พอส่งน้ำเสร็จตอนบ่ายมาก็ไปแล้ว ตะพายผ้าสังฆาติไปแล้วเข้าป่าไป พอตอนเช้ามาก็ ไปเห็น ยอดไม้ไปเห็นอะไรอยู่ที่ไหนก็มาบอกเณร บอกเณรให้ไปเอาอยู่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น เพราะเขาเคยเดินกันตลอดคืน ไปอยู่ตามลานหิน พอความสะดวกสบายอาหารการกินมันมีเยอะขึ้นมา บัดนี้ความเที่ยวป่าไปธุดงค์ก็ไม่ไปกลางคืน พวกเราจะไปธุดงค์กันกลางคืนไปนอนในป่านะ ตอนเช้าถึงลงมา พวกที่ไปธุดงค์กลางคืนก็ไม่ต้องบิณฑบาต พอมันสว่างแล้วถึงลงมา ไม่ต้องเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน อีกพวกอยู่ที่วัดก็ถึงเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน พวกไปธุดงค์กลางคืนก็ไม่ต้องบิณฑบาตในหมู่บ้านผมกลัวมันจะลงมา อยู่ที่ถ้ำพระภู ตั้งแต่หลวงตายังไม่ได้สนับสนุน อาตมาขึ้นไปทีหนึ่งกับ โยมหนวด ทุบตู้แช่ไปแล้ว2 ตู้ 3 ตู้เอาไป เอาของป่าบ้างของ พวกป่าพวกอะไรต่ออะไรไปทำถวาย พอช่วงที่เราไปก็หยุดไม่ธุดงค์ ไปพักอยู่อาทิตย์2 อาทิตย์ ความสะดวกสบาย ฝนตกก็เดินจงกรมได้แดดออกก็เดินจงกรมได้อยู่ในกุฏิ ทำทางจงกรม แต่วันนี้ไม่เดิน เพราะมันสะดวกสบายเกินไป พระบางองค์รื้อหลังคาออกก็น่าจะดี รื้อออกทำไม โอ้ทำไมเดินจงกรมก็เกรงใจท่านอาจารย์ แดดก็ไม่ถูกน้ำหมอกก็ไม่ถูก หน้าหนาวมาก็ไม่มีน้ำหมอกลงมาได้เพราะมันมีหลังคา สมัยก่อนน้ำหมอกมันจะดังเหมือนกับฝนตก เหมือนกับอยู่บ้านไร่ป้า บ้านไร่ป้าเนี่ยเหมือนกับฝนตกเลยหน้าเดือนมีนาเมษาเนี่ย น้ำหมอกมันลงจัด สมัยก่อนจะเป็นแบบนั้นตอนนี้มันอากาศมันแห้ง หมอกไม่มี ไปบิณฑบาตที่ตลาดเนี่ย เราแว่นตาใส่ไป ไอ้น้ำมันจับตามันจับขนตาแล้วไปไม่ได้มันต้องเซ็ตหน้าเอาผ้าเช็ดหน้าไปด้วย ถ้านั่นก็เอาผ้าจีวรนะเซ็ตหน้า น้ำหมอกมันจับ ขนตาแล้วไปไม่ได้ ต้องเซ็ต ตอนหลังมาเอาแว่นตาใส่เอาแว่นตาใส่มันก็จับแว่นตาไปไม่ได้เหมือนกัน น้ำหมอกมันจับแบบเดียวกับอยู่ในรถมองไม่เห็นอะไร มันเป็นหมอก สมัยทุกวันนี้มันอากาศมันสบาย หมอกก็ไม่มากฝนก็ไม่มาก พอเดินได้ สมัยก่อนวางร่มไม่ได้แล้ว นู่นเลยที่จะวางร่มได้ก็ ปลายพฤศจิกานะ ตั้งแต่พฤษภามาไม่วางร่มไม่ได้แล้ว พฤษภาถึงปลายพฤศจิกาถึงจะวางร่มได้ตุลานี้ก็ยังวางร่มไม่ได้ มันไม่ตกแต่พอเราเดินไปไม่กี่ก้าวมันตก ฝนสมัยก่อน ก็ดูน้ำเข้าเขื่อน100 กว่าล้าน ต่อวัน เดี๋ยวนี้น้ำเข้าเขื่อนแค่20 กว่าล้าน30 ล้าน ต่อวัน บางวันมันเข้าไป 1.50 เมตรความสูง ว่าเข้าไป500กว่าล้าน มันเคยมีน้ำเข้าวัน500กว่าล้าน 1.50 เมตร น้ำเข้าเขื่อน แต่มันฝนมันตกชุก มาทุกวันนี้มันดีที่สุดแล้วนี่ อากาศก็สบาย แต่เราจะเดินโยกรมเราจะภาวนาเราจะปฏิบัติ เสียงข้างนอกก็ไม่มี เสียงมหรสพเสียงผู้เสียงคนเสียง ฟ้อนเสียงร้องเสียงลำก็ไม่ได้ยิน มันหายากอยู่นะวัดที่จะมี สงบ ไปทั่วอีสานนี่มีอยู่วัดเดียว วัดของท่านไมตรี วัดอุดมเองก็ไม่ได้ทุกวันนี้เสียงรถวิ่งรอบทิศ เสียงไก่ขันเสียงรถ สมัยก่อนมันสงบ เสียงเปิดวิทยุอยู่รอบทิศ สถานที่ที่จะสงบ อย่างถ้ำขามถ้ำจะภูค่า ถ้ำขามก็ไก่ไก่ป่านกยูง นกยูงก็ร้องแม่มทุก5 นาที ร้องหากันเดี๋ยวตัวนี้ร้องอยู่ทางนี้ตัวนู้นไปร้องอยู่ทางนู้น หมา เลี้ยงหมาไว้ไล่ลิง หมาก็เห่า มันไม่ง่ายเท่าไหร่นะสถานที่ที่จะหาสถานที่ที่จะปฏิบัติ ที่จะเป็นไปทั้งกลางวันและกลางคืน กลางวันก็มีบ้าง คนไปมา มีงานมีการบ้าง เป็นธรรมดา ส่วนกลางคืน มันเงียบสงบ ตลอดคืน ภายนอกมันสงบแล้วบัดนี้ภายในเราล่ะมันสงบหรือยัง หรือมันมีแต่ความฟุ้ง เราออกจากอบายภูมิมาได้หรือยัง จิตไม่ขุ่นเคือง จิตไม่เศร้าหมอง จิตไม่อิจฉาริษยา อิจฉาเป็นยังไงริษยาเป็นยังไง โมโหโทโสเป็นยังไง โมโหโทโสไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอกแต่ความผุนผันน่ะมีปัญหา โมโหนี่มันเผาอยู่ข้างใน แต่พอความผุนผันน่ะมันออกมาทางกายเลย มันมี เราไปบิณฑบาตเราเคยเห็น เขาโมโหกัน สองคนผัวเมียลูกน้อยเขาโมโหกันโยนถ้วยชามลงบ้าน <laughs> นึกว่าเขาชอบเขาทำเองเป็นถ้วยจาน จานกระเบื้องกระเบื้องโยนลงมาโยนลงมาโมโหเวียงใส่กัน โอ้ เรารับบาตรยืนดูเขาอยู่พักนึง เขากับเรานี่ต่างกันยังไง ไอ้สองผัวเมียนั้นเขาทะเลาะกัน แต่วันรุ่งขึ้นมาเขาก็ดีกัน เรื่องคนเขาทะเลาะกันนี่เขาทะเลาะกันอยู่ไม่กี่วันไม่กี่ครั้ง ไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวเขาก็ดีกัน แต่ตัวเราเนี่ยเราทะเลาะกันอยู่ทั้งวันทั้งคืน นี่ทุกข์นี่เหตุให้เกิดทุกข์นี่เส้นทางจะดับทุกข์ มันไปไหม มันรู้ว่ามันเป็นทุกข์แต่มันไม่ไป ตามเส้นทางที่จะดับทุกข์คือมรรค แต่มันไปทาง ให้มันเกิดทุกข์ ความอิจฉาริษยาความขุ่นเคืองจิตใจนั้นให้เกิดทุกข์ แต่ถ้าเรามาเดินในมรรค มันไม่เกิดทุกข์ ทุกข์มันเกิด แต่เมื่อมาเราข้ามไปได้แล้วมันก็ไม่ทุกข์ ทุกข์นี่เราต้องข้าม สมมุติเราต้องข้าม เราถึงจะไปหาวิมุตติได้ เราไม่ข้ามสมมุติมันไปหาวิมุตติไม่ได้ เราจะต้องไปหาวิมุตติให้ได้ ฉะนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจกับตัวของเรา ถ้าหากเราไม่ทำความเข้าใจกับตัวของเราแล้วนะ มีแต่เรื่องทั้งนั้น มีแต่เรื่องใหญ่ๆทั้งหมด เรื่องไม่เล็กเลย แต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องใหญ่ทั้งหมด พอเราเห็นมันเป็นเรื่องใหญ่ทั้งหมดก็ไม่กล้าจะทำ ไม่กล้าจะวางไม่กล้าจะเดินเข้าไปสู่มรรค เราจะต้องเดินเข้าไปสู่มรรค คือข้อปฏิบัติต่างๆ เมื่อเราเดินเข้าไปสู่มรรคเดินเข้าไปสู่ข้อปฏิบัติ กิเลสมันกลัวปฏิปทา กิเลสมันไม่ได้กลัวคนมีความเพียร เพราะมีความเพียรตุ่มตำตุ่มตำตุ่มตำแล้วก็เลิก ถ้าสร้างขึ้นมาเป็นปฏิปทาขึ้นมารู้จักแบ่งเวลาตัวเอง เราจะเดินกี่ชั่วโมงเราจะนั่งกี่ชั่วโมง เราจะยืนกี่ชั่วโมง เราจะทำกิจ สงฆ์กี่ชั่วโมงต่อวัน เราจะทำภัตตกวัตรกี่ชั่วโมงเราทำโภชนาวัตรกี่ชั่วโมง เราจะต้องทำ ตามปฏิปทาตามแนวทางการปฏิบัติ ถึงเวลากวาดลานวัดเราก็ลงกวาดลานวัดถึงเวลา ทำงานเราก็ทำ ถึงเวลาเราเลิกจากศาลาไปเราไปเดินโยงกรมไปภาวนาเราก็ทำไม่ใช่เลิกจากภาวนาไปเลิกจากศาลาไปแล้วก็ไปนั่งจิ้มโทรศัพท์ ไปฟังเทศน์จากครูบาอาจารย์อีกเยอะนะในโทรศัพท์มีหมด จะเอาอะไร ต่อไปก็ดูหนังฟังเพลง ต่อไปก็เข้าโรงหนังโรงละครไป เอาหมดทุกอย่าง เพราะมันมีหมดทุกอย่างเราพูดไว้ตั้งแต่ตอนที่เราทำมัน ไอ้ถือทั่วไทยนี่ เราเอาโลกทั้งโลกมาไว้ในถือทั่วไทยนี้ทั้งหมด ธุรกิจทั้งหมดเอามาไว้ในนี้ ประชากรทั้งหมดมีอยู่เท่าไหร่ในโลกก็เอามาไว้ในนี้ให้หมด ฉะนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจกับตัวของเรา ถ้าหากเราไม่ทำความเข้าใจกับตัวของเราแล้วนะว่าเราเป็นใครเรามีหน้าที่อะไร เราจะทำอะไร ต่อไปในอนาคต เราจะตกอยู่ในภาวะของ กามภพ รูปภพอรูปภพ หรือเราจะข้ามไปณรูปภพ ที่ก็ว่ากามาวจราธรรมารูปาวจราธรรมา อรูปาวจราธรรมาณรูปาวจราธรรมาต้องทำมาทั้งหมด กามภพแบ่งเป็นสอง แบ่งเป็นอบายภูมิสี่ แบ่งเป็นสักกามวจรสวรรค์ ถ้ารูปภพเรามาพิจารณารูป ให้เห็นตามความเป็นจริง จิตมันก็ไม่แบ่ง อรูปภพก็มาพิจารณาจิต จิตนี้มันเป็นมาแต่เมื่อไหร่ จิตนี่หรือเป็นตัวที่หลง มันหลงในอะไรหลงในกายในกายเราพิจารณามาหมดแล้ว มันไม่มีอะไรที่จะหลงในกายอีกเพราะกายเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนั่น เป็นอากาศธาตุวิญญาณธาตุเท่านั้น กายไม่ได้เป็นอะไรเลย กายนี้เป็นเครื่องมือ สำหรับที่จะทำงานให้สำเร็จประโยชน์เท่านั้น เมื่อมันเป็นเครื่องมือที่จะทำงานให้สำเร็จประโยชน์ เราก็ทำ ในระหว่างที่เครื่องไม้เครื่องมือมันยังพอทำงานได้ ไม่ใช่เครื่องไม้เครื่องมือมันทำงานไม่ได้แล้วเราถึงอยากจะทำ เราทำตั้งแต่ตอนที่เครื่องไม้เครื่องมือมันทำงานได้ เครื่องไม้เครื่องมือมันยังไม่ชำรุดจนเกินไป มันพอทำงานได้ ฉะนั้นถ้าหากเรา ทำงาน เพื่อจะให้มันสำเร็จประโยชน์ ในปัจจุบัน ไม่ใช่เอาอนาคตากาเล ขอให้มันสำเร็จประโยชน์ในอนาคตข้างหน้า มันเป็นเรื่องไร้สาระ เรื่องลมๆแรงๆพูดปลอบใจตัวเองไปแค่นั้น ฉะนั้นเราต้องเอาปัจจุบันถึงว่าปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ เราจะตัดอะไรเราตัดในปัจจุบันทั้งหมด ไม่ได้จัดตัดในอดีตตัดในอนาคต เรียกว่าปัญจุปันนันจะโยธัมมัง เอาปัจจุบันนี้ทั้งหมดถ้าเราละปัจจุบันไม่ได้มันจะไปละตอนไหนได้ ถ้าเราละวันนี้ไม่ได้มันจะไปละตอนไหนได้ รอนอนตื่นขึ้นมาก่อนถ้านอนตื่นขึ้นมาถ้านอนไม่ตื่น เห็นไหมคนนอนไม่ตื่นเยอะแยะเลย คนที่เรารู้จักนี้ก็หลายคนเลยที่นอนไม่ตื่น ลูกศิษย์รุ่นเก่าๆก่อนๆนู่น ตั้งแต่อยู่ที่วัดปทุม ก็นอนไม่ตื่น3 วันพวกเขาจะไป งัดดูห้อง นั่นเป็นยังไงวะนี่ถ้านอนไม่ตื่น ถ้าเกิดเรานอนไม่ตื่นเราก็ต้องคิดว่าเราเผื่อไว้แล้วหรือยังเราทำงานเผื่อไว้หรือยัง ถ้าเกิดเรานอนไม่ตื่นมันจะเป็นยังไงอะไรจะเกิดขึ้นนะ ฉะนั้นเราจะต้องข้าม ภพทั้งสามตั้งแต่วันนี้ ถ้าเราไม่ข้ามตั้งแต่วันนี้เนี่ย ไม่มีวันที่มันจะข้ามได้ เพราะเราก็รอโน้นรอนี้รอนี้รอโน้นไปอยู่นั่น ไม่ถึงเวลาที่จะทำสักที มีแต่ว่าเอาละ แค่นี้ก่อน คนอื่นเขาไม่ได้มาถือศีลกินเพลเหมือนกับเราหรอก คนอื่นเขาไม่ได้มาถือศีลกินเจเหมือนกับเราหรอกเรานี่ดีที่สุดแล้ว มันก็กลับมาหาสักกายทิฏฐิอีก ฝนตกไม่มีฟ้ารอง ตกมาตกเลย ตกสักคืนเต็มๆให้มันน้ำเข้าถังเราหน่อยน้ำลดลงไปตั้ง ว้า เราผสมยาส้มนี่หมดเยอะเหมือนกัน ผสมยาส้มกับเอาใส่ขึ้นถังไอ้สแตนเลส ลงไปเกือบครึ่งถัง ไปเลิกกันให้มันไปถึงกุฏิก่อน ก่อนมันจะตก